ข้อที่อยากจะให้พวกเรา ทราบ กันทั่วไป โดยเฉพาะในเวลานี้ก็คือว่า พุทธศาสนานั้น อยู่ในฐานะ ที่เป็น วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เป็นปรัชญา แต่เขา พูด ให้เป็นปรัชญา กันไปเสียหมดซึ่งก็ได้เหมือนกัน ที่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์นั่นก็คือว่าต้องมีของจริง เป็นวัตถุสำหรับเพ่งมองลงไปศึกษาหาความจริงและรู้ความจริงของสิ่งนั้น ไม่ใช่ตั้งสมมติฐาน ขึ้นมาสักข้อหนึ่งแล้วหาความจริงมาแวดล้อมแล้วลงมติ ตามแบบของปรัชญา ถ้าทำอย่างนั้น จะไม่ได้รับประโยชน์อะไร จาก พุทธศาสนาเลย ในฐานะที่เป็นวิทยาศาสตร์หมายความว่าต้องมีปัญหาจริงมีตัวจริงเช่นความทุกข์ ก็ต้องเป็นความทุกข์ที่รู้สึกอยู่ในใจจริงๆและศึกษามันลงไปที่นั่นโดยไม่ต้องคำนวณ ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไร และจะดับมันอย่างไร จนรู้ชัดว่า มันทำผิดเมื่อเกิดผัสสะ เข้าใจผิด เมื่อเกิดผัสสะ ความคิดที่ผิดผิดก็เกิดขึ้นเป็นกิเลสแล้วก็มีความทุกข์ ถ้าเราทำถูกคือจิตคิดถูกทำถูกเข้าใจถูกในผัสสะ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้
ต่อต่อไม่ได้ ตัดต่อไม่ได้
นี่เรียกว่ามันมีลักษณะ เป็นวิทยาศาสตร์
เขาอัดอัดเสียงไปต่อได้นะ
เกี่ยวของจริงมีตัวจริง
มีมี มีต่อ
มันเป็นวัตถุสำหรับ พิจารณาศึกษาหรือจัดการลงไป
ยาว
ต้องให้เป็นวิถีทางวิทยาศาสตร์ จึงจะเข้าถึงตัวของพุทธศาสนาได้ ถ้าใช้วิถีทางปรัชญาจะไม่เข้าถึงตัวของพุทธศาสนา คือไม่เข้าถึงตัวพุทธศาสนา โดยวิถีทางการคำนวณอย่าง ปรัชญา ที่ว่า พุทธศาสนา มี กฎเกณฑ์ ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือกฎอิทัปปัจจตา นั่นเอง เป็นกฎที่มีความ มีความเฉียบขาด แน่นอนสูงสุด พอที่จะเรียกได้ว่าพระเจ้า แต่ไม่ได้เป็นบุคคล พระเจ้านี่เป็นเพียงอำนาจหรือกฎของธรรมชาติ ที่ทำหน้าที่ได้อย่างกับพระเจ้าที่เขากล่าวว่าอย่างบุคคล เช่นว่าพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าควบคุมโลก พระเจ้าทำลายโลกพระเจ้ามีอยู่ในที่ทั่วไป พระเจ้าเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งพระเจ้ารู้ทั้งหมด หน้าที่เหล่านี้ เป็นตัวกฎอิทัปปัจจยตาทั้งนั้นแหละ กฎอิทัปปัจจยตามีอยู่ก่อนมีโลกก่อนมีจักรวาลก่อนมีสิ่งใดๆโดยกฎอิทัปปัจจยตาโลกหรือจักรวาลเนี่ยจึงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปตามกฎ คือถูกควบคุมโดยกฎแล้วก็จะแตกสลายลงโดยกฎไปเป็นคราวๆกฎอิทัปปัจจยตามีอยู่ในทุกสิ่งคือทุกๆปรมาณู ทุกๆปรมาณูของทุกสิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลกหรือเป็นคน เช่นว่าคนคนหนึ่งมันมีกี่ปรมาณูก็ตามเถอะ ในทุกๆปรมาณูมีกฎของอิทัปปัจจยตาสิงอยู่ อย่างนี้เราเรียกว่ามันมีพระเจ้า อยู่ควบคุมอยู่ในที่ทั้งปวง แม้ว่าเราจะมีพระเจ้า ในพุทธศาสนาก็มีอย่างวิทยาศาสตร์ เป็นพระเจ้าชนิดที่นักวิทยาศาสตร์ยอมรับได้ ไม่ใช่พระเจ้าชนิดที่เป็นบุคคลสมมติกล่าวขึ้นแล้วนักวิทยาศาสตร์ยอมรับไม่ได้ อะไรๆมันก็มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้ มันขอให้รู้จักพุทธศาสนา ในฐานะ ที่เป็นเรื่อง วิทยาศาสตร์เป็นไปตามกฎของวิทยาศาสตร์มีลักษณะในตัวเป็นวิทยาศาสตร์ เราก็จะใช้ประโยชน์ ให้ จะใช้พุทธศาสนาเป็นประโยชน์คือดับทุกข์ได้จริง โดยวิถีทางของวิทยาศาสตร์อย่างนี้ นี่เรียกว่าพุทธศาสนา ที่เราต้องรู้จัก แต่เรายังไม่รู้จัก เอาไปทำเป็นปรัชญา เพ้อเจ้อทั้งหมด ที่มากไปกว่านั้นก็ทำจนเป็นไสยศาสตร์ไปเสียก็มี มีพุทธศาสนาอย่างแบบ ไสยศาสตร์ไปเสียก็มีนี่มันไม่ถูก ขอให้เราช่วยกันกลับมา สู่ความถูกต้อง ในฐานะที่พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ อย่างนี้นี่คือเรื่องที่อยากจะให้ ทราบกัน ชัดเจน และทราบกันเสียใหม่ ถ้าเรายังไม่ทราบกันอย่างนี้